สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหกเจ็ด เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายนะคะ ลายจะเป็นลายใบไม้ อี พี นี้จะเป็น อี พี หนึ่ง ข้อมูลใน อี พี หนึ่ง นะ เราจะมาดูข้อมูลกันก่อน แนะนำข้อมูลวิธีการดูเว็บไซต์ วิธีการดูผังลายนะคะ แนะนำอุปกรณ์ไหม เข็ม วิธีการหาแรงมือนะคะ แล้วก็คำนวณคอเสื้อก่อนที่เราจะเริ่มต้นถัก เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ไหม พี่เมย์ใช้ไหมที่เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ โปรสิบแปด หนึ่งก้อนเนี่ยค่ะ มันจะน้ำหนัก สองร้อยกรัมนะคะ ผู้จำหน่ายก็คือร้านได้นรีการ อันนี้เป็นที่อยู่ติดต่อได้นะคะ ที่จะใช้ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ รหัส เก้าหนึ่งสามเก้า เตรียมไหมไว้สองกลุ่มนะคะ สองก้อน ก้อนหนึ่งก็สองร้อยกรัม ทั้งหมดสี่ร้อยกรัม เราจะถักสองเส้นคู่ สำหรับการถักเสื้อนิตติ้งนะคะ สองเส้นคู่โปรสิบแปด หนึ่งตัวแขนสั้นตัวสั้น ความยาวของตัวเสื้อประมาณไม่เกินห้าสิบสามเซน แขนไม่เกินยี่สิบเซนนะคะ มันจะใช้ไหมตัวเนี้ย สองกลุ่มเนี่ย ประมาณสามร้อยกรัม อุปกรณ์สำคัญอันต่อไปก็คือไม้นิด ไม้นิดจะใช้อยู่ขนาดหัวมีอยู่สองขนาดนะคะ อันนี้เป็นขนาดเล็ก ขนาดเล็กตรงนี้เป็นสามมิลค่ะ อันนี้นะคะ สามมิล หัวขนาดสามมิลวัด อันนี้เป็นของนิดโปรนะคะ แล้วก็เป็นขนาดสั้น สั้นหรือยาวใช้ได้ทั้งหมดนะคะ พี่เมย์จะใช้แบบเปลี่ยนหัวได้ ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อนิตติ้งแบบเปลี่ยนหัวได้ ทักพี่เมย์มาได้เลยนะคะ มีเพื่อนจำหน่ายอยู่สามารถแนะนำได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวขนาดสี่มิล จะใช้อยู่สองขนาดนะคะ แล้วก็เคเบิลก็จะใช้สองขนาดเหมือนกัน วัดความยาวเฉพาะเคเบิลนะคะ ไม่รวมหัวไม้นิดนะ จากจุดฝั่งนี้มาจุดฝั่งนี้ มันจะเป็นเคเบิลเส้นสั้นสำหรับใช้ในการถักหมวก พี่เมย์ใช้อยู่ตรงนี้มันสี่สิบเซน สามสิบห้าถึงสี่สิบเซนใช้ได้ค่ะ เราจะเอาไว้เริ่มต้นตอนที่ป้อนห่วงเข้าไปตรงคอเสื้อ เพราะว่าห่วงมันยังไม่เยอะนะ แล้วก็วิธีใช้เคเบิลเส้นเล็กเริ่มงานตรงคอเสื้อ สิ่งที่จะได้ก็คือมันจะไม่พลิก อันนี้จะเป็นเคเบิลเส้นยาว การเลือกใช้เคเบิลนะคะ ก็ต้องดูว่ารอบอกที่เราจะถักกี่เซน หน่วยที่จะถักของพี่เมย์มันจะเป็นเซนติเมตรนะคะ เจ้าภาพเสื้อถัก ตัวนี้นะคะ เสื้อถัก knitting ตัวนี้รอบอกของเขาคือ แปดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเคเบิลที่พี่เมย์ใช้จะเป็นเคเบิลความยาว แปดสิบ เซน ถ้ารอบอกมากกว่า หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เซน อย่างเงี้ยค่ะ เคเบิลตรงนี้จะต้องยาวขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นจำนวนห่วงมันจะเข้ามาอยู่ในเคเบิลเยอะ ตอนที่เราถักเราจะมองไม่ค่อยเห็นตัวภาพของงาน แต่ แปดสิบ ก็ใช้ได้นะคะ ถ้าคุณจะใช้ เคเบิลเขาจะมีเส้น แปดสิบ เส้น หนึ่งร้อย เส้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ที่สามารถเปลี่ยนกันได้นะคะ ของ Knit Pro ถ้าเราใช้ ของ Knit Pro นะ ไม้นิดที่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนหัวได้ เขาจะมีตัวนี้มา มันจะเป็นตัวพักห่วง เขาจะมาพร้อมกับตอนที่เราซื้อเคเบิลเลยค่ะ แล้วก็ตัวงอตัวนี้ ตัวงอตัวนี้ก็จะมีเอาไว้ สำหรับเปลี่ยน หัวไม้นิด มันจะมี รูตรงนี้ นี่ค่ะ มันจะมีรูตรงนี้ ใส่ได้พอดีนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของ knitting เข็มโครเชต์ พี่เมย์ใช้เข็มโครเชต์เบอร์หนึ่งนะคะ ของทิวลิปขนาดหัว หนึ่งจุดหก หรือเราจะใช้เป็นเข็มทองสองหัว ใช้เข็มเงินสองทับศูนย์ก็ได้ เป็นเข็มเบอร์ไหนก็ได้ที่สามารถ ถักแล้วก็ควัก สองเส้นนี้ได้ผ่าน โดยที่ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป เข็มเย็บไหมพรมค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบไหนก็ได้นะคะ เป็นพลาสติกก็ได้ เป็นโลหะก็ได้ ตอนนี้เป็นเข็มปัก cross stitch ถ้าไม่มีเข็มเย็บไหมพรมใช้เข็มปัก cross stitch อันเดียวก็ใช้ได้ marker marker เราจะใช้ในการที่จะ mark จุดที่เราต้องการเน้นนะคะ เป็นแบบไหนก็ได้สีไหนก็ได้นะคะ หลังจากมีข้อมูลทั้งหมดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือลาย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าหนึ่งช่วงลาย เวลาเราเริ่มถักมันจะต้องใช้ ทั้งหมดกี่ห่วง knitting เวลาเราถักแนวนอนหน่วยจะเป็นห่วงนะคะ แนวตั้งหน่วยจะเป็นแถว สิ่งที่เราจะต้องมี หลังจากที่เรามีตัวนี้แล้วนะคะ ไหมที่เราจะใช้ถัก ไม้นิดที่เราจะใช้ถักตัวเสื้อ พี่เมย์จะใช้สี่มิลในการถัก คุณจะต้องหาแรงมือ แรงมือเป็นแรงมือมาตรฐาน แรงมือมาตรฐานจะมีความสำคัญในการที่เราจะถักเสื้อนิตติ้งนะคะ เพราะว่าจำนวนที่เราหามาได้ เราจะต้องหาสิบเซนออกมาก่อน วิธีหาให้เราใช้ไหมที่เราจะใช้ถักตัวเสื้อตัวนี้นะคะ พี่เมย์จะใช้สองเส้นนะคะ แล้วก็ไม้นิดขนาดหัวสี่มิล คุณสามารถดูคลิป เค บี ศูนย์สี่หนึ่ง ได้นะคะ ป้อนห่วงเข้าไปประมาณสามสิบห้าห่วง ด้านถูกถักนิดด้านผิดถักเพอ ถักสูงขึ้นไป สิบสอง เซน พอได้ สิบสอง เซนเสร็จแล้วคุณปลดห่วง bind off เรียบร้อย วางแนวระนาบ แล้วคุณใช้ไม้บรรทัดหรือสายวัดวัดออกมาว่า สิบ เซนแนวนอนคุณได้เท่าไหร่นะคะ สิบ เซนแนวตั้งคุณได้เท่าไหร่ สิบ เซนแนวนอนพี่เมย์ได้ ยี่สิบสี่ ห่วง สิบ เซนแนวตั้งพี่เมย์ได้ สามสิบสาม แถว นะคะ อันนี้เป็นหน่วยของมันนะ แล้วเลขสองตัวนี้หารด้วยสิบ เราจะได้ตัวเลขที่เราต้องใช้ในการคำนวณ หนึ่ง เซนแนวนอนได้ ยี่สิบสี่ ห่วง แนวตั้งได้ สามจุดสาม แถว ตรงที่เป็นแนวนอนนะคะ แนวแนวนอน สองจุดสี่ ห่วงใช้ในการคำนวณ ความกว้าง อะไรบ้างที่ใช้ตัวนี้คำนวณ อันที่หนึ่ง รอบคอตอนที่เราเริ่มต้นถัก อันที่สอง รอบอกนะคะ รอบอกส่วนกว้างนะคะ แล้วก็รอบวงแขน รอบชายเสื้อ อะไรก็ทั้งที่มันเป็นด้านกว้าง ด้านวงกลมอะค่ะ จะใช้ ตัวนี้ในการคำนวณนะคะ แล้ว สามจุดสาม สามจุดสาม แถวจะเป็นแนวตั้ง แนวตั้งมันก็ต้องเป็นความยาว ความยาวของแขนเสื้อ ความยาวของตัวเสื้อตรงนี้ เวลาเราจะดูว่าถ้าเราเชื่อมต่อใต้รักแร้แล้ว เราจะต้องถักตัวเสื้อออกไปทั้งหมดกี่แถว เราก็ใช้ตัวนี้คำนวณนะคะ แขนเสื้อเราต้องการยาว ยี่สิบ เซน เอาตัวนี้ไปคำนวณ นะคะ เพราะฉะนั้นหาแรงมือมาตรฐานออกมา แรงมือมาตรฐานหน้าตามันก็จะเป็นชิ้นงานประมาณอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณได้แรงมือมาตรฐานจากไหมตัวนี้ไว้แล้วนะ คุณก็เก็บไว้ โอกาสหน้าเราก็ได้ใช้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นดูคลิป อี พี หนึ่ง แล้วคุณต้องหาแรงมือมาตรฐานออกมาก่อน คุณถึงจะสามารถคำนวณได้นะคะ ของพี่เมย์ได้แล้วตัวนี้ ไม่หาแรงมือมาตรฐานได้ไหม ถ้าใช้ไหมเหมือน ถ้าใช้ไม้นิดเหมือน แรงมือมีผลกับชิ้นงานนะคะ ถ้าคุณจะใช้สูตรนี้ คุณจะต้องมั่นใจว่าเวลาคุณถัก แรงมือในการดึงในการดันในการถัก มันเท่าพี่เมย์เป๊ะ คุณถึงจะใช้ได้ ไม่อย่างนั้นมันจะมีผลกับขนาดทันที แนะนำสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ให้คุณดูคลิป เค บี ศูนย์สี่หนึ่ง แล้วหาแรงมือมาตรฐานของตัวคุณเองออกมา ด้วยไหมที่คุณจะใช้ ด้วยไม้นิดที่คุณจะใช้นะคะ แล้วคุณจะได้ออกมาว่า หนึ่ง เซนของตัวคุณเอง แนวนอนได้เท่าไหร่ หนึ่ง เซนของตัวคุณเองแนวตั้งได้เท่าไหร่ ต่อไปเป็นข้อมูลที่เว็บไซต์นะคะ พี่เมย์จะลงข้อมูลตรงนี้ไว้ตรง คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอในมือถือค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา ถ้าคุณดูผ่านแล็ปท็อป ดูผ่านคอม มันจะสามารถเห็นได้ทันทีนะคะ รหัสของเสื้อตัวนี้คือ MF หนึ่งหกเจ็ด นะคะ จะเป็นเสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายนะ ทรงเสื้อจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นต้นแบบ ภาพต้นแบบของเขาจะเป็นคอตตอนนะคะ เส้นที่ใช้ถักตรงนี้จะเป็นเส้นประมาณเกือบไหมเกือบเท่าไหมพรมอะค่ะ ใหญ่กว่า ยี่สิบ อ้วน แต่ของเราที่เราถักอยู่ เราจะใช้โปรสิบแปดนะคะ โปรสิบแปด สองเส้นคู่ถักด้วยกันมันจะออกมา ความหนาของเส้นมันจะใกล้เคียงกับ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นไหมผสมค่ะ จะมีโมแฮร์หนึ่งเส้น อีกเส้นหนึ่งจะเป็น summer ถ้าใช้เป็น summer เส้นสิบหก งานออกมาจะละมุนแบบนี้นะคะ ถ้าใช้เส้นสิบแปด งานจะมีน้ำหนัก โมแฮร์มันจะเป็นตัวที่ทำให้เสื้อตัวเนี้ยมันละมุนละมุน แล้วก็มีเป็นขนๆออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ เสื้อตัวนี้มีเจ้าภาพเสื้อถักนะคะ แล้วก็ขนาดของเจ้าภาพที่พี่เมย์จะถักนะ เวลาเราวัดขนาดนะคะ ให้วัดหน่วยเป็นเซนติเมตร วัดพอดีไม่ต้องเผื่อนะคะ ข้อมูลสำคัญที่จะต้องมีก็คือรอบหัวนะคะ รอบหัวที่พี่เมย์จะถักคือ ห้าสิบหก เซน รอบอก แปดสิบเจ็ด เซน รอบรักแร้ ทีนี้เวลาเราวัดรอบอกนะ ให้เราวัดรอบอก รอบพุง รอบสะโพก แล้วคุณดูดูว่าส่วนไหนที่มันกว้างที่สุด ใช้ส่วนนั้น ถ้าสะโพกมันกว้างกว่าหน้าอก คุณก็ใช้สะโพกในการคำนวณ เพราะถ้าเสื้อตัวนี้มันยาวเลยเอวลงไป ถ้าคุณใช้หน้าอกคำนวณ เสื้อคุณจะใส่ลงไปไม่ถึงสะโพกนะคะ มันจะไปค้างอยู่ตรงประมาณหน้าท้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ส่วนที่กว้างที่สุดในการคำนวณ รอบอกที่พี่เมย์จะถักก็คือ แปดสิบเจ็ด เซน เราไม่ต้องเผื่อนะคะ ตอนเผื่อเราจะไปเผื่อตอนที่เราเราถัก รอบรักแร้ตัวเสื้อที่ต้องการคือ สี่สิบเอ็ด เซน เสื้อตัวนี้ต้องการความยาว ห้าสิบสาม เซน วัดจากหัวไหล่ลงไปจนถึงตรงถึงชายเสื้อเลยนะคะ แขนสั้นนะคะ วัดใต้รักแร้ออกไป แปด เซน มันจะได้ความยาวของแขนเสื้อประมาณ ยี่สิบ เซน ไหมแล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้แนะนำแล้วนะคะ ไหมเตรียมไว้ สี่ร้อย กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นแรงมือมาตรฐานที่เมื่อสักครู่อธิบายไปแล้ว ข้อมูลตรงนี้คุณดูได้ในเว็บเลยนะคะ แล้วก็ที่มันเป็นตัวหนังสือสีออกม่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นลิงก์นะคะ คุณสามารถกดไปแล้วก็มันจะไปโชว์ที่ YouTube โชว์ลิงก์ค่ะ ตรงนี้สามารถกดตามไปดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นอัลบั้มของคลิปเสื้อตัวนี้ MF หนึ่งหกเจ็ด ข้อมูลในเว็บไซต์ก็จะเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อที่สามก็จะเป็นคลิปรวมเสื้อถักนิตติ้งทั้งหมดที่พี่เมย์ถักใน YouTube ข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อนิตติ้งถักจากคอ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ข้อที่ห้านี้ก็เป็นคลิปอัลบั้มรวมเสื้อพี่เมย์ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนิตติ้งโครเชต์จะอยู่ในข้อที่ห้า อันที่หกจะเป็นการหาแรงมือมาตรฐาน ถ้าเรากดตรงนี้กดตามไปมันก็จะไปเป็นลิงก์ค่ะ หรือถ้าจะไปที่ช่อง YouTube พี่เมย์คุณก็กดตรงนี้ นี่นะคะ มันก็จะไป ตอนนี้ก็จะเป็นช่องทางติดต่อ คุณสามารถติดต่อติดตามพี่เมย์ได้นะคะ ตอนนี้จะเป็นช่องทางให้คุณติดต่อติดตาม YouTube เพจ เว็บไซต์นะคะ เป็นชื่อเดียวกัน Mathineehandmade แล้วก็ถ้าต้องการคุยทางข้อความกับพี่เมย์ แนะนำเป็นข้อความทางเพจนะคะ เป็นตัวนี้ คุณกดไปมันจะไปอยู่ที่ inbox พอดีนะคะ อันนี้เป็นภาพรวม ตัวนี้โมแฮนะคะ โมแฮผสมกับ cotton โมแฮหนึ่งเส้น cotton หนึ่งเส้น งานออกมาจะละมุนเขาถักเป็นแขนยาว ตัวนี้เป็นผัง ถ้าผังตัวนี้พี่เมย์แกะออกมาอีกอันนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยเราจะคำนวณตอนจุดเริ่มต้นไม่ได้ ตัวนี้เขาถักเป็นแขนสั้น นี่นะคะ แขนสั้น ไหมจะเป็นไหมพรมค่ะ ไหมพรมหรือไหมคอตตอนนี่แหละ แต่เป็นเส้นใหญ่ ข้อมูลหลังจากที่อัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ พี่เมย์จะเริ่มเอาลงทยอยลง มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เสื้อนิตติ้งนะคะ มันจะเรียงลำดับจาก อี พี ปัจจุบันไปหาอดีต ถ้าดูเราก็จะเห็นอย่างสมมุติว่าตอนนี้โพสต์ลงไป ห้า อี พี คุณจะเห็น อี พี ห้า ตรงนี้ อี พี สี่ สาม สอง หนึ่ง จะอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นวิธีดูข้อมูล คุณดูด้านขวามือนะคะ ขวามือทั้งมือถือทั้งแล็ปท็อปแล้วก็คอมพิวเตอร์จะเห็นตัวนี้หมดเลยนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นเดือน เห็นไหมคะ มันจะเป็นปี เป็นปีแล้วก็มีวงเล็บ จำนวนวงเล็บนี่คือจำนวนข้อมูลที่พี่เมย์โพสต์อะค่ะ อันนี้ปี สองพันยี่สิบ โพสต์ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด โพสต์ไป สี่ร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็โพสต์รวม สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็จะแยกออกเป็นเดือนอีก ถ้าดูเดือนกรกฎาเดือนมิถุนาเดือนพฤษภาคุณก็จะเห็นข้อมูล สามารถคลิกตามเข้าไปดูได้เลย ถ้าเดือนกรกฎาตัวนี้จะเป็นตัวแรก ดูข้อมูลแล้วสามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ คนที่สมัครสมาชิกเป็นผู้ติดตามเว็บไซต์นี้ก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นเราก็มีแบบนี้ เรามาดูผังลายคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วเราจะได้คำนวณคอเสื้อได้ ผังลายที่จะใช้ในการถักเสื้อ MF หนึ่งหกเจ็ด นะคะ จะเป็นผังลายนี้ สีชมพูที่เราเห็นตรงนี้ ไม่มีการถักนะคะ จะเป็นช่องว่าง สัญลักษณ์ของลาย ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ตัวขีดนะคะ จะให้ดูชัดๆ อ่า ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ตัวขีด ที่เราเห็นขีดขีดขีดตัวนี้นะคะ คือการถักนิด สัญลักษณ์ตัวที่เป็นขีดขวาง เป็นการถักเพอ ตัวกลมๆ กลมๆนะคะ คือการถัก yarn over yarn over ก็คือการเอาไหมพาดไว้ด้านบนนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ มันจะตรงกันข้ามกันนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ เห็นไหมคะ เหมือนกันเลย ตัวนี้กับตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้ถ้ามันเอียง เอียงแบบนี้ เอียงจากซ้ายไปขวา มันคือการถัก เค ทู together ถ้ามันเอียงจากขวาไปซ้าย มันคือ S K P slip one knit one pass over สัญลักษณ์ตัวนี้ตัวแหลมแหลม แหลมแหลมแล้วก็มีสามเส้น แหลมแหลมมีสามเส้น ตัวนี้คือ slip one knit two pass over เป็นการรวบให้มันเป็นยอดแหลมนะคะ ทีนี้ลายตัวนี้เดี๋ยวจะเอาลงไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ แล้วก็ตอนที่ถักจะพาถักเป็นช่วงนะคะ อี พี สอง อี พี ต่อไปนะคะ จะถักแถวที่หนึ่งถึงแถวที่ห้า อี พี สาม ถักแถวที่หกถึงแถวที่สิบหก อี พี สี่ จะถักแถวที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า อี พี ห้า จะถักแถวที่สามสิบถึงสามสิบเก้า พอถักถึงแถวที่ประมาณสามสิบเก้า เราจะคำนวณรอบอกที่แถวนี้นะคะ ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราจะมีการเพิ่ม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ลายตัวนี้คุณสามารถตามไปได้ที่เว็บไซต์ ทีนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นหนึ่งลายเราจะต้องรู้ว่ามันต้องใช้กี่ห่วง หนึ่งลายมันใช้สิบสองห่วง หน่วยด้านขวางนะคะ ที่บอกว่ามันต้องใช้หน่วยเป็นห่วง ทีนี้หนึ่งช่วงลายเวลานับนับจากตัวนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้คือหนึ่งช่วงลาย แล้วเราก็จะถักซ้ำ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 ไป ทีนี้เราอยากรู้ว่า รอบหัวที่เราจะถักรอบหัวห้าสิบหกนะคะ รอบหัวห้าสิบหกเซน คูณด้วยแรงมือแนวนอน สองจุดสี่ สองจุดสี่ แรงมือแนวนอนพี่เมย์นะคะ พอได้เท่าไหร่แล้วลบออก สิบเปอร์เซ็นต์ ลบออก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่ต้องการให้เสื้อตัวนี้มันกว้างเกินไป ถ้าเราเอา ห้าสิบหก คูณด้วย สองจุดสี่ แล้วเราถักเลยได้ไหม ได้ แต่เสื้อมันจะออกมากว้างมากนะคะ ออก ออกมากว้างจนประมาณคล้ายๆกับเสื้อคอปาด พี่เมย์ต้องการให้เสื้อมันกระชับ คอเสื้อมันกระชับเข้ามา เพราะว่าเสื้อตัวนี้เราจะถักดันคอหลังขึ้นด้วยนะคะ ห้าสิบหกคูณด้วย สองจุดสี่ ได้เท่าไหร่แล้วลบออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะได้ออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วมันจะมีทศนิยมอะค่ะ จุดแปดจุดเก้านะคะ นั่นแสดงว่าเราจะต้องถักทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ห่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ ห่วง เราก็วนกลับไปดูว่าหนึ่งลายที่เราจะถักมันใช้เท่าไหร่ ใช้ สิบสอง เราก็หารด้วย สิบสอง เราจะได้ออกมาว่าเราจะถักทั้งหมด สิบ ลาย ความหมาย สิบ ลายก็คือ เนี่ยค่ะ ถักซ้ำ หนึ่งถึงสิบสอง จำนวนทั้งหมด สิบ ครั้ง เราจะป้อนห่วงเข้าไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ห่วง นะคะ ทีนี้ถ้ารอบอกคุณมากกว่านี้ สามารถขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ไหม ขึ้นได้ แล้วไปเพิ่มเอาตรงที่เป็นรักแร้ตอนที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ ถ้าไหมมันเล็กกว่านี้ โดยที่อย่างสมมุติว่าใช้โปรสิบแปดเส้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องไปหาแรงมือมาตรฐานคุณออกมาก่อน ว่าแรงมือมาตรฐานคุณเท่าไหร่ แล้วคำนวณย้อนกลับ เวลาหารตัวนี้เอาให้มันลงตัวนะคะ พี่เมย์จะได้ทั้งหมด สิบ ลาย อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ จะมีเคเบิลเส้นสั้น ความยาวของเคเบิล สี่สิบ เซน ไม้นิดที่ใช้ สี่ มิลนะคะ ไหมต่างสี ตรงนี้จะเป็นไหมพรมนะคะ สีดำ เราพยายามหาไหมที่มันเป็นสีแตกต่าง ตอนถักเราจะได้เห็นชัดเจน เราจะขึ้นด้วยไหมดามนะคะ ไหมดามเราจะขึ้นโดยการใช้เข็มโครเชต์ เราถักโซ่ตัวนี้ก่อน สองโซ่หลวมๆ แล้วเราก็เอาไม้นิดวางแบบนี้ เอาไม้นิดวางนะคะ แล้วดึงเข้ามา หนึ่งห่วงแล้วนะคะ ปัดไหมลงไป ดึง สองแล้วค่ะ ปัดไหมลงไป ดึงเข้ามา สาม สี่ ปัดไหมลงไปนะคะ ห้า หก เราป้อนตัวห่วงตัวนี้เข้าไปในไม้นิดนะคะ ทั้งหมดตามที่เราคำนวณก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห่วง แล้ว อี พี ต่อไปค่ะ เราจะมาเริ่มต้นถักคอเสื้อ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่องเมธินีแฮนด์เมด ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่ม Super Thanks นะคะ ในการให้กำลังใจพี่เมย์สำหรับทำคลิปพาคุณถัก พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ